อากาศมันร้อนนะครับช่วงนี้
ฮัลโหลสักครู่ครับ คู่ต่อไปนะครับในสนามที่2นะครับ รุ่นซุปเปอร์ VIP นะครับไทยใหญ่พบกับเกียร์มานะนะครับ แล้วก็ สนามที่3นะครับนันเดว่าพบกับวัสนี่นะครับ นักกีฬาคู่ต่อไปเรียนเชิญเตรียมตัวได้เลยนะครับ
เอาละครับได้บอลครับบังวานครับจ่ายทางซ้ายนะครับซ้ายแล้วก็ขนาดเส้นมาแล้วก็ติดแมนดันแล้วก็ยังได้บอลอยู่ตรงนี้แล้วก็ทีม3ของ VPBK แล้วก็บังเชาไปแล้วก็ยังไงบังแล้วก็บังเชาโดนตัดมาครับบังเชาเลยมุดจะไปได้ครับนี้แล้วก็ไปทางกราบซ้ายก็บังดาวุฒิคืนมาใส่ประตูบังดายังไงคืนมาให้บังเชาบังเชาตัดเข้ากลางนี้แล้วก็จ่ายมากราบขวานี้บังวุฒิได้บอลแล้วก็ไปยังไงแล้วก็บังวุฒิจ่ายทางซ้ายก็บังเชาได้บอลแล้วก็โยนก็ย้อยมาแล้วบังเชาเปลี่ยนแกนมาขวาก็เบอร์35แล้วก็ได้บอลอยู่นี้มาแล้วตอนนี้แล้วก็ไปแล้วจ้าแล้วก็ยังไงแล้วติด BPBK เอาครับตอนนี้และยังได้บอล BK แล้วก็ยังไงตอนนี้อันดามันตัดบอลมาได้แล้วก็ไปกราบขวาแล้วบังกีมมันยังไงแล้วก็ซ้ายไปแล้วก็ซ้ายนี้แล้วก็ออกหลังประตูไป แล้วก็ประตูครับรับไม่ได้ตรงนี้บังดานไม่ สบายสบายครับตรงนี้บังดานรับไม่ได้ แล้วกระจายมาเบอร์ทีม3ได้บอลครับแล้วก็ยังกระจายมาทางขวา เอาละครับบังนันไว้บังเชาครับแต่มันกลับขวานี่ได้บอลอีกครับสุพรรณ35แล้วก็ขึ้นมากันสนามครับบังกีมโดนแซงตรงนี้กรรมการบอกว่าลูกฟาวล์ ครับตรงนี้ลูกฟาวล์ครับ
ลุงนี่ลุงในจุดโทษนี่ก็เฝ้าแฮนด์บอลก็แฮนด์ ไม่ได้เกี่ยวว่ามีหูฟังไม่มีหูฟัง
แล้วก็ใส่ซ้ายติดบล็อกของบังวานตรงนี้ไปแล้วยังไงแล้วก็เปลี่ยนมาโอ้โหกรรมการบอกว่าโอ้โห ลูกนี้เป็นลูก